เฉลยข้อสอบ O-NET วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ข้อที่ 12 ซึ่งข้อนี้เป็นข้อสอบเติมคำค่ะ พ่อมีเงินเก็บ 816,000 บาท พ่อแบ่งเงินเก็บครึ่งหนึ่งไว้เป็นค่าใช้จ่ายรายเดือนให้กับลูกเดือนละ 8,500 บาท ถ้าพ่อให้ลูกไปแล้ว 25 เดือน จากเงินส่วนที่เก็บไว้เป็นค่าใช้จ่ายรายเดือน พ่อยังสามารถให้ลูกได้อีกกี่เดือน นี่ก็คือเงินเก็บของพ่อ แต่ว่าเขาแบ่งเงินเก็บครึ่งหนึ่งค่ะ ไว้เป็นค่าใช้จ่ายรายเดือนให้กับลูก ส่วนที่เขาแบ่งเก็บครึ่งหนึ่งอะค่ะ ก็คือการหาร 2 เราก็เอา 816,000 นะคะ หารด้วย 2 8 หาร 2 ได้ 4 ค่ะ เศษก็จะเป็น 0 ดึง 1 ลงมาค่ะ 1 หาร 2 ไม่ได้ เราก็จะใส่ 0 ดึง 6 ลงมาเป็น 16 2 คูณ 8 ได้ 16 ตัวนี้ก็จะไม่เหลือเศษแล้ว แล้วก็จะเติม 0 ตัวที่เหลือไป 3 ตัว เพราะฉะนั้นเงินครึ่งหนึ่งอะค่ะที่พ่อแบ่งเก็บไว้สำหรับเป็นค่าใช้จ่ายรายเดือนให้ลูกก็จะมีค่าเท่ากับ 48,000 บาท ซึ่งพ่อค่ะให้ลูกเดือนละ 8,500 บาท แล้วก็ให้ลูกไปแล้ว 25 เดือน เราก็ต้องมาหาว่าแล้วพ่อค่ะให้ลูกไปแล้วอะค่ะทั้งหมดเท่าไหร่ เราก็จะเอา 8,500 มาคูณกับ 25 ในการตั้งคูณนะคะ เราก็จะเอาเฉพาะตัวเลขอะค่ะ 85 กับ 25 มาคูณกัน และเดี๋ยวเราไปเติม 0 2 ตัวทีหลัง เราก็จะเริ่มคูณด้วยการนำ 5 ค่ะ ไปคูณก่อน 5 คูณ 5 ได้ 25 ใส่ 5 ทด 2 5 8 40 บวก 2 กลายเป็น 42 จากนั้นก็จะเอาเลข 2 ไปคูณค่ะ 2 คูณ 5 ได้ 10 เราก็จะใส่ 0 ให้ตรงหลักกับตัวเลขที่เราไปคูณ ใส่ 0 ทด 1 2 คูณ 8 เป็น 16 ทด 1 กลายเป็น 17 จากนั้นนำมาบวกกัน ตัวนี้ดึง 5 ลงมาได้ 5 2 บวก 0 ได้ 2 4 บวก 7 เป็น 11 ทด 1 1 บวก 1 ได้เป็น 2 แล้วก็อย่าลืมเติม 0 2 ตัว แสดงว่าพ่อค่ะให้ลูกไปแล้วทั้งหมด 212,500 บาท จากเงินที่แบ่งไว้อะค่ะ 48,000 บาท พ่อยังเหลือเงินที่จะให้ลูกอยู่อีกเท่าไหร่ เราก็จะเอา 48,000 นะคะ ลบ 212,500 อ่ะ 0 ลบ 0 ได้ 0 0 ลบ 5 ไม่ได้ไปยืมมา ตัวมันกลายเป็น 10 ค่ะ 8 ก็จะเหลือ 7 10 ลบ 5 ได้ 5 7 ลบ 2 ก็จะเหลือ 5 0 ลบ 1 ไม่ได้ไปยืมมา 4 จะเหลือ 3 10 ลบ 1 ได้ 9 และ 3 ลบ 2 ได้ 1 แสดงว่าพ่อยังเหลือเงินที่จะยังคงแบ่งให้ลูกได้อีก 195,500 บาทค่ะ คำถามถามว่าพ่อยังสามารถให้ลูกได้อีกกี่เดือน นี่คือเงินที่เหลือให้เดือนละ 8,500 จะยังคงให้ได้กี่เดือน เราก็จะต้องเอา 195,500 อะค่ะ มาหารด้วย 8,500 ซึ่งเราจะทำการตั้งหารปกติก็ได้ แต่ในที่นี้อะค่ะ เราจะใช้วิธีการเขียนเป็นเศษส่วน และเราก็จะทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำไปเรื่อยๆ อย่างอันนี้ค่ะ มีศูนย์บนล่างเท่ากันเลย 2 ตัว เราจะตัดศูนย์ออกไป หรือมันเป็นการหารร้อยทั้งบนและล่างนั่นเอง ก็จะเหลือ 1955 หารด้วย 85 ทั้ง 2 ตัวลงท้ายด้วย 5 แสดงว่า 5 หารลงตัวค่ะ เราก็จะหาร 5 ทั้งบนและล่าง ตัวแรกค่ะ หาร 5 5 3 ได้ 15 ค่ะ ก็จะเหลือเศษ 4 45 5 หาร 45 ค่ะ ได้ 9 และ 5 หาร 5 ก็จะได้ 1 ส่วนตัวข้างล่างค่ะ 5 1 5 ก็จะเหลือเศษ 3 และ 5 คูณ 7 จะได้ 35 แสดงว่าเมื่อเราหาร 5 ทั้งบนและล่างอะค่ะ เราจะได้ออกมาเป็น 391 หาร 17 ทีนี้ค่ะ เราก็จะลองหาร 17 ดูว่าหารได้ลงตัวไหม เราก็อาจจะตั้งสูตรคูณแม่ 17 ไว้ 17 1 ได้ 17 ค่ะ 17 คูณ 2 ค่ะ ได้ 34 17 คูณ 3 ค่ะ ได้ 51 เราก็ตั้งสูตรคูณไว้ก่อน ทีนี้เราก็จะลองหาร 17 ค่ะ ตัวข้างล่างค่ะ 17 หาร 17 นะคะ ก็จะกลายเป็น 1 ถ้าเราเอา 17 หารตัวข้างบน 39 หาร 17 นะคะ เราจะได้ 2 เพราะว่า 17 คูณ 2 เป็น 34 ทีนี้ 39 ลบ 34 จะเหลือเศษ 5 ก็จะกลายเป็น 51 ซึ่ง 51 หาร 17 นะคะ ได้ 3 พอดีเลย แสดงว่า 391 นะคะ หาร 17 ลงตัวได้เท่ากับ 23 นั่นหมายความว่าพ่อค่ะยังสามารถให้ลูกต่อไปได้อีก 23 เดือนค่ะ ในการเขียนลงในกระดาษคำตอบอะค่ะ น้องๆก็ต้องเขียนหลักหน่วยเป็นเลข 3 หลัก 10 เป็นเลข 2 ส่วนหลักร้อยให้เราใส่เลข 0 ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ